สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเฮาสุขุสุคนเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะ บรรยากาศยามแลงนะผมทักทายด้วย ห้องเขาห้องน้ำนะครับ วันนี้ก็ เพิ่นก็เอิ้นมาเบิ่งแปลงให้คือเก่านะครับผมเนาะว่า สิมีปัญหาหยังมีโรคภัยหยังแหน่แมลงหยังแหน่นะครับผมก็เลยได้บรรยากาศ ช่วงเวลายามแลงนะผมเสียงกบเสียงเขียดนะผมฮ้องระงมกันไปนะครับ เขางามๆครับ นะครับ เพิ่นก็เอิ้นมาถามไปซะนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นดูแลเขาดีแล้วนะครับ แปลงเขา พันธุ์อันนี้เขาพันธุ์หนักนะครับ ดูจากรวงก็คือ ตัวนี้พันธุ์57นะครับกข57นะครับผมเป็นเขาอายุหนักนะครับผม120มื้อถึงสามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากหว่านนะครับ ผู้ใดอยากเห็นให้เห็นหน้าเด้อครับ มาเยี่ยมยามทำข้าวกันได้นะครับผมเนาะตอนนี้เขากำลังออกฮวงนะครับผม กะประมาณอายุก็ อีกเดือนนึงก็ อีกเดือนครึ่งเกี่ยวได้นะครับผมอันนี้เขากำลังออกเป็นฮวง อีกเดือนครึ่งก็เกี่ยวได้ครับเขานี่ ออกรวงสุดนะครับผมแต่แง่ห่างสวยเสมอนะครับผมนอกข้อร่วงดี นะครับโรคภัยบ่ค่อยมีนะครับผมมีเมล็ดด่างนิดหน่อยนะครับ ต้องมีเมล็ดด่างไม่ธรรมดาแต่ว่าอย่างนี้เกสรสลัดสวย ถือว่าใช้ได้นะครับผมเนาะ ข้างล่างน้ำท่าดีสมบูรณ์ดีนะครับ ผมบ่ต้องทำนายนะครับแปลงนี้นะครับผมจังใดก็ได้แน่นอนผลผลิตดีแน่นอนนะครับผมเนาะ ถ้าให้ผมกะนะครับผมก็ประมาณ90 ถึง 100ถังนะครับผมต่อไร่นะครับผมได้แน่นอนเนี่ยครับ กับประมาณตันหนึ่งนั่นแหละครับเนาะนะครับไร่ละตันครับได้แน่นอนนี่สิ 1,057กับราคาดีเนาะนิดนึงนะครับผมเนาะปกติแล้วพันธุ์อื่นนี่อยู่ประมาณ 7-8 พัน แต่1,057อยู่ประมาณ9,000นะครับผมเนาะ มันเทียบกับข้าวหอมมะลิว่าได้เด้อนะครับผมเนาะถ้าเทียบโอ้ยราคาถูกแท้นะครับตะกี้มัน6,000นึงนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา9,000ถือว่าราคาดีนะครับ เอามาฝากมาตอนนะครับผมนี่อันนี้พื้นนี่ก็ พื้นนี่มัน ประมาณสัก30ไร่40ไร่นะครับ ก็ประมาณ40-50 ตันนะครับ ได้แน่นอนนะครับผมเนาะเดี๋ยวสิติดตามถ่ายทอดชีวิตมันไปนะฮะ <laughs> ไปไหนมาเบิ่งแปลงให้นะครับผมเนาะเอาภาพบรรยากาศยามแลงมาทักทายกันครับพี่น้องกันแล้วกันนะครับเด้อนะครับ